สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูณัฐรินีอีกครั้งนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วนะคะ การบวกการลบ การนับจำนวนไม่เกิน 20 ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ การบวกโดยใช้การนับต่อ และการบวกโดยการใช้เส้นจำนวนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของการบวกก่อนนะคะ การบวกเป็นการนำจำนวน2จำนวนมารวมกัน ผลรวมที่ได้เรียกว่า ผลบวกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกนะคะ การบวกโดยการนับต่อนะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไป นักเรียนดูนะคะ หาผลบวก8บวก4 8บวก4เราจะเริ่มจาก8นั่นเองนะคะ เริ่มจาก8และนับต่อไปอีก4เริ่มจาก8นับต่อไปอีก4 8ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก4 8แล้วก็9 10 11 12ดังนั้น8บวก4เท่ากับ12นั่นเองนะคะ ต่อไปช่องที่2 3บวก9ให้เราเริ่มจากจำนวนที่มากนะคะ เพื่อเราจะได้นับจำนวนต่อไปน้อยลงนั่นเองนะคะ เริ่มจาก9แล้วเรานับต่อไปอีก3นะคะ เตรียมเอา9ไว้ในใจ นับต่อไปอีก3 9แล้วก็10 11 12คำตอบก็คือ12นั่นเองค่ะ ต่อไปช่องที่3 11บวกด้วย2นะคะ เราจะเริ่มจาก11ค่ะลูก และนับต่อไปอีก2ครั้งนะคะ11นับต่อไปอีก2 11แล้วก็12 13ดังนั้น11บวก2ก็เท่ากับ13นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ5บวก13ให้เราเริ่มจากจำนวนมากคือ13แล้วนับต่อไปอีก5นะคะ เอาเริ่มนะคะเอา13ไว้ในใจนับต่อไปอีก5 13แล้วก็14 15 16 17 18ดังนั้น5บวก13ก็เท่ากับ18นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ ข้อที่1 15บวก3เอา15ไว้ในใจค่ะ แล้วนับต่อไปอีก3นะคะ เอาเตรียมนะคะ15แล้วก็16 17 18คำตอบก็คือ18นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 6 บวก 14 ให้เราเอาจำนวนมากไว้ในใจใช่ไหมคะ แล้วนับต่อไปอีกเท่าไหร่คะ อีก 6 นะคะ 14 ไว้ในใจ นับต่อไปอีก 6 นับพร้อมกันเลยค่ะ 14 แล้วก็ 15 16 17 18 19 20 นับต่อไปอีก 6 คำตอบคืออะไรคะเมื่อสักครู่ 20 ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ 3 9 บวก 3 เอา 9 ไว้ในใจ นับต่อไปอีกเท่าไหร่คะ 3 9 แล้วก็ 10 11 12 คำตอบคืออะไรคะ 12 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 7 บวก 4 เอา 7 ไว้ในใจค่ะ นับต่อไปอีกเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว นับต่อไปอีก 4 เอาเตรียมนะคะทุกคน เอา4นิ้วขึ้นมาเตรียมเลยค่ะ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 นั่นเอง คำตอบคือ 11 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 8 บวก 8 เอาทุกคนบอกเองค่ะ บวกเองเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะถามค่ะ 8 บวก 8 เอาเตรียมค่ะ ให้เวลา 1 นาทีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ได้หรือยัง เดี๋ยวตรวจนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจว่าถูกหรือเปล่า 8 ไว้ในใจ แล้วนับต่อไปอีก 8 ใช่ไหมคะ 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 16 คำตอบก็คือ 16 ใครตอบ 16 คะ เก่งมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกโดยใช้เส้นจำนวน การบวกโดยใช้เส้นจำนวน นี่เขาเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะลูกนี่ เริ่มจาก 0 มาถึง 20 นะคะดูตัวอย่างแรก ในรูปภาพนะคะ แม่มีน่องไก่ทอด 4 ชิ้น ทอดเพิ่มอีก 12 ชิ้น แม่มีน่องไก่ทอดทั้งหมดกี่ชิ้น ถ้าจากประโยคสัญลักษณ์ ถ้าเราเอา 4 บวก 12 นะคะ 4 บวก 12 เราจะเริ่มจาก 0 แล้วก็ไปที่ตัวตั้งก่อนก็คือ 4 0 มาที่ 4 เสร็จแล้วนับต่อไปอีก 12 นะคะ นับดูนะคะ นับต่อไปอีก 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คำตอบคือ 16 ดังนั้น 4 บวก 12 เท่ากับ 16 นะคะ ต่อไปถ้าเราเอา 12 บวกด้วย 4 เมื่อสักครู่นี้เราเรียนมาแล้วว่าถ้าเราจำนวนมากขึ้นก่อนและนับต่อเราจะใช้เวลาน้อยลงใช่ไหมคะ ดังนั้นอันนี้ก็เช่นกันค่ะ เราจะเริ่มจาก 0 ไปถึง 12 ตัวตั้งเองนะคะ 0 มาที่ 12 และนับต่อไปอีกแค่ 4 นะคะนักเรียนดู เมื่อ 0 มาที่ 12 นับต่อไปอีกแค่ 4 1 2 3 4 คำตอบก็คือ 16 เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่นี่สังเกตไหมคะว่าข้างล่างจะใช้เวลาในการนับต่อน้อยกว่าด้านบนนะคะ เพราะว่าเราเอาตัวตั้งไปมากแล้ว เราจึงนับต่อน้อยลงนะคะ จะใช้เวลาน้อยลงนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะ 4 บวก 12 หรือ 12 บวก 4 คำตอบก็คือ 16 เท่ากันนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าการใช้เส้นจำนวนใดในการหาผลจำนวน ถ้าเริ่มจากจำนวนมากกว่า จะหาคำตอบได้เร็วกว่านะคะ เหมือนเช่น 2 ข้อนี้ละค่ะนะคะ ต่อไปเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ โดยใช้เส้นจำนวน ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ 7 บวก 6 เราจะเริ่มจาก 0 มาถึงเท่าไหร่คะ ถึงอะไรก่อน ถึง 7 ใช่ไหมคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ ดูนะคะ เริ่มค่ะ 0 มาถึง 7 ตืดแล้วจะนับต่อไปอีกเท่าไหร่คะ นับต่อไปอีก 6 พร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 คำตอบคือเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 13 นั่นเองนะคะ 13 นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ปื๊ดมาเลยค่ะ ต่อไป ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 14 บวกด้วย 4 ใช่ไหมคะ เราจะเริ่ม 0 มาถึงเท่าไหร่คะ ถึง 14 เลย 0 มาถึง 14 แล้วนับต่ออีกเท่าไหร่คะ นับต่ออีก 4 1 2 3 4 คำตอบคือเท่าไหร่คะลูก คำตอบคือเท่าไหร่ 18 นั่นเอง 14 บวก 4 เท่ากับ 18 ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ลองดูลองดูนะคะ ให้ทำหน้าที่ 112 และ 113 นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ ขยันขยันทำจะได้เก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ